วันนี้ยอกตำไทยใส่ปูสักกำ ตำคนเดียวเจ้า ตำเองกินเองนักเลงพอ ตำไทย ใส่ปูตวย กิ๋นกับคั่วข้าวหมี่ตะกี้เนาะ ลำ มันจี๊ด
50 บาทเจ้า นมให้หมู 50 บาท ผักบุ้งให้
ตำไทยใส่ปู ต้องจูบปูตวย ต้องจูบดีๆ ถ้ามันจูบดีมันปักปาก อร่อย เมินละบ่ได้กิ๋นตำไทยใส่ปู
เอาไปก่อนเลย จะได้เอาตังค์
ตำไทยใส่ปูเนี่ย ไปกิ๋นมาหลายร้านละ ขอบอกเลยนะว่า ไม่ใช่ตำไทย คุณตำธรรมดาแล้วคุณก็เอาถั่วมาโรย เอากุ้งโรยมา บ่ใจ้ตำไทยเจ้า ตำไทยจริง ตำกุ้งแห้ง ตำถั่วลิสงคั่วหื้อมันแตก แล้วก็ปรุงรส มันถึงจะหอม มันถึงตำไทยแท้เนาะ เอาพริกลงไปต๋ำ เอาถั่วลิสงลงไปต๋ำบุบจ๋นแตก แล้วกุ้งแห้งต๋ำตวยหื้อมันหอม มันถึงจะได้ตำไทยแท้ แต่ไปกิ๋นมาหลายตี้ ตำ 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 แล้วเอาถั่วเข้าโรย เอากุ้งเข้าโรย เอาถั่วเข้าใส่ บ่ใจ้ ตำไทยแท้จะออกเปรี้ยวหวาน ออก หลายคนชอบหวานก็เอาหวานเปรี้ยวก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มันจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวานสามรส พี่สาวเป๋นคนกิ๋นอาหารรสจัด น้องต้นก็กิ๋นรสจัดเหมือนกั๋น แต่ต๋อนนี้แขกเต็มร้านกาแฟมากิ๋นตำส้มบ่ได้ <laughs> พี่สาวหิว บ่าย 2 ละ รอบ่ได้เจ้า เนาะ ตำไทยใส่ปูมาเลย ใผใค่ได้สูตรถามปี้สาวเน่อ ตำกุ้งแห้งหื้อมันหอม เอาพริกลงไปตำ เอาถั่วฝัก เอาถั่วคั่ว ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆ ลงไปบุบตวย หื้อมันหอม เกือบแล้วอะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำป๋า ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่บะเขือส้ม ใส่ถั่วฝักยาว แต่ปี้สาวสองพัน ตำไทยใส่ปู ใส่ปูเหียน้อยอะ มากิ๋นตวยกั๋นจ้า วันนี้งดปูปลาร้า งดตำลาว งดตำถั่วรสจัด กิ๋นตำไทยใส่ปู อร่อย